ผมวันนี้ก็มา ผัดนะครับ ได้หอยมานะครับ ก็จะมา ผัดนะครับ ผัดหอยขมนะครับ ผัดหอยขมนะ เดี๋ยวมาเตรียมนะครับนะเตรียม เครื่องปรุงนะครับ ก็จะมี กระเทียมพริกนะครับนะกระเทียมพริกเรามาตำกระเทียมตำพริกนะครับนะเตรียมไปก่อนนะครับ นี่ฮะ ส่วนว่าจะอร่อยหรือไม่อย่างไรก็เป็นครั้งแรกนะครับ วันครั้งแรกนะครับที่จะมาทำนะครับ ก็ นะ ก็ดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับเนาะ มีขมิ้นชันด้วยนะครับนะเราจะใส่ขมิ้นไปด้วยเพื่อที่จะให้ หอมๆนะครับนะขมิ้น หอมนะครับ ใส่ไปสักหน่อยครับ จะได้หอมๆนะครับ กระเทียม ได้กระเทียมมา กระเทียม กระเทียม กระเทียมครับ พริกก็จะเป็นพริกแห้งนะครับ ไม่เป็นพริกสดเนาะพริกแห้งนะครับเดี๋ยวมาตำนะครับ ครับมาตำพริกครับ พริกตำพริก นะ ตำพริก ใส่ขมิ้นครับ ใส่ขมิ้น ใส่ขมิ้นไปสักหน่อยครับหอมๆนะ ก็ กระเทียมครับใส่กระเทียมไป ปึ๊บ ส่วนนี้เป็นการทำครั้งแรกนะครับ <laughs> ครั้งแรกนะครับผัดหอยขมครับผม มาดูหน้าตาจะเป็นอย่างไรครับ หน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็มาดูกันนะครับ หน้าตา หอยขมจะเป็นอย่างไรครับ มานั่ง ล้างหอยครับ นั่งล้างหอยตั้ง นานครับ <laughs> นั่งล้างหอยแล้วก็ทำความสะอาด นะตัดก้นนะตัดก้น นะ ตัดก้นเรียบร้อยครับนะล้างทำความสะอาดตัดก้นเรียบร้อยครับ มาครับจะมาตั้งเตากันเลยนะครับ ใน ครับเทน้ำมันไปสักหน่อยครับ น้ำมันปึ๊บนะเทน้ำมันไปสักหน่อยปึ๊บ แค่นี้พอนะครับ <laughs> แค่นี้พอ ติดไฟเลยครับ ไฟแล้วนะครับ ใส่ไปนะครับ ใส่ไป สูตรตามความชอบนะครับ นะ สูตรใครสูตรมันครับ ตามความชอบนะครับ อันนี้เป็นการหัดนะครับ หัด รอครับ อ๋อ ลืมนะครับ ปกติต้องให้ไฟร้อนๆ นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ หม้อไฟฟ้าแป๊บเดียวก็ร้อนครับ นะ แป๊บเดียวก็ร้อน ผัดหอมๆ ครับ ผัดหอมๆ นะ ผัดหอมๆ ใส่ไปแล้วครับ ผัดหอยครับ ผัดหอย ผัดหอยขมครับ นี่ หน้าตาจะเป็นอย่างไรครับ นั่น รอให้หอย ต่อไปก็ นี่ ใช้น้ำนะ ใช้หอยขมสักหน่อยครับ ใส่น้ำล้างครกไปสักหน่อยครับ นี่ฮะ ใส่น้ำล้างครกไปสักหน่อยครับ เอ้ยครับ อ้าว ดูสิหน้าตาเป็นอย่างไรครับ จะอร่อยหรือไม่อร่อย <laughs> มาดูกันครับ นี่ครับ ผัดหอย ผัดหอยนะ ระหว่างนี้เราก็นะ ใส่ไปเลยครับ รอให้เดือดนะครับ โอ้ ใส่เครื่องปรุงครับ น้ำมันหอยนะครับ ซอสฝาเขียวนะครับ เพื่อความอร่อย นี่ ผงปรุงรสครับ ผงปรุงรสไปสักหน่อยครับ ดูที่จะเป็นอย่างไร แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ นะ ตามความชอบนะครับ ปรุงรสใส่ไปแล้วนะ ต่อไปก็นะ ใส่อะไรอีก นี่ครับ ของแซ่บครับ ของแซ่บ แซ่บ ของแซ่บ ของแซ่บ ต่อไปก็น้ำปลาครับ ป่ารู้สึกน้ำจะเยอะไปไหมนี่ น้ำจะเยอะไปไหมครับ เพิ่งหัดทำนะครับ ครั้งแรกครับ ไม่เป็นต้มหอยซะละมั่งเนี่ย <laughs> เอาครับ สักครู่น้ำก็จะเริ่มแห้งครับ มาดูแซ่บๆกันครับ โอ้ยหอยสุกครับ นี่ สักครู่ให้หอยสุกครับ นะ มันจะเป็นแกงหอยเลยนะเนี่ยไม่ใช่ผัดหอยนะนี่ น้ำเยอะไปครับ น้ำเยอะไปเลยครับ ใครเคยทำก็บอกด้วยนะครับ นี่หอย ผัดหอย <laughs> ผัดหอยครับ เนี่ยน้ำเยอะไปหรือเปล่า เรามาดูกันครับ รสชาติ เป็นอย่างไร นะ ลองชิมดูครับ โอเคโอเคจะได้ รอให้ ได้สุกแล้วนะครับ แล้วก็ใส่นะครับโหระพาให้หอมๆครับ นี่ครับ หอมแล้วครับ ใส่โหระพาไปสักหน่อยครับ หมดเลยครับใส่หมดเลย ใส่มากอร่อยมากครับ ใส่โหระพาไปแล้วครับ โอ้ หอม โอ้แซ่บๆแล้วครับที่นี่วันนี้ แซ่บๆแล้วครับ <laughs> นะครับนะ นี่แซ่บๆแล้วครับ แล้วพี่น้องเด้อไหนดูสิสุกหรือยัง น่าจะสุกแล้วนะครับ น่าจะสุกแล้วแหละ นะเพราะว่า หอมดีครับ แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ ครับพี่น้องครับ นี่ครับ นะครับ เรียบร้อยแล้ว สุกแล้ว สุกแล้ว เจ๋ง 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 แซ่บแซ่บ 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 วันนี้ ผัดหอยขมครับ แซ่บๆ ครับ มากินข้าวด้วยกันครับผม ข้าวด้วยกัน ข้าวด้วยกัน แกงหอยครับ ผัดหอย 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 ร้อนๆ อร่อยครับ ผัดหอย ข้าวด้วยกันนะครับผม ผัดหอยร้อนๆ ครับ ทำเสร็จนะครับ นั่งล้างตั้งนานครับ <laughs> นั่งล้างหอยตั้งนาน ทำความสะอาดครับ ทำความสะอาดภายนอก สงสัยฝนตกเมื่อคืนวาน ก็ไปหาหอย ตลาดก็จะเยอะนะครับ ทั้งปลา ทั้งปลา ทั้งหอย เยอะครับตลาด แซ่บครับ ตัดก้น ไม่ออก <laughs> ตัวไม่ออกครับ ตัวใหม่ ตัวใหม่ ร้อน ร้อนครับ ร้อน ตัวไหนดูดไม่ออกก็เอามาจุ่มน้ำก่อนครับ แล้วก็มาดูดใหม่ ทุบๆ <laughs> แซ่บๆ ไม่กี่ชีวิตครับ หาอยู่หากินกันไปครับ นะ ไม่ออก <laughs> แล้วพยายามกินข้าวครับ พยายามกินข้าวเข้ามาครับ ผัดหอย ผัดหอยขม แซ่บหลาย ถ้วยหนึ่งกำลังพอดี <laughs> ทำเองกินเองครับ ยังไงก็อร่อย <laughs> หอยขม ไม่มีหอยลายอย่างเขา ไม่มีหอยแมลงภู่ ใช้หอยขม อร่อยครับ ทำเองกินเอง อร่อยเอง แต่ต้องมาตัดก้นก่อนนะครับ ถ้าไม่ตัดก้นไงจุ๊บไม่ออก อร่อยครับ นานๆได้กินที ครั้งแรกที่ผัดนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผัด อร่อยเหมือนกันเนาะ นึกไม่ออก ครับ ไม่ออก จะจุ๊บไม่ออกก็ไปจุ๊บข้างหลังก่อนนะครับ จุ๊บข้างหลังให้มันแน่นๆ แล้วก็เข้ามาจุ๊บข้างหน้า ออกเลยครับ ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเวียนมาให้กำลังใจนะครับผม กับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะกินให้หมดครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆ ด้วยนะครับ มหาธีร์ story นะครับผม นะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โชคดีมีความสุขทุกๆ ท่านนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม สวัสดีครับ